มาตรฐานเมืองท่องเที่ยวสะอาดของอาเซียน มาตรฐานเมืองท่องเที่ยวสะอาดของอาเซียน ประกอบด้วย เจ็ด ตัวชี้วัด และข้อกำหนดย่อยจำนวน ยี่สิบแปด ข้อ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง การจัดการสิ่งแวดล้อม หนึ่ง การวางผังเมือง มาตรการต่างๆ เกี่ยวกับการวางแผนการใช้ที่ดิน การจัดการสิ่งแวดล้อมและระบบการขนส่งที่ฝ่ายบริหารของเมืองจัดทำขึ้น เพื่อให้แน่ใจว่าจะสามารถควบคุมการเติบโตของเมืองได้อย่างยั่งยืน สอง กฎระเบียบด้านสิ่งแวดล้อม การมีกฎระเบียบควบคุมธุรกิจการท่องเที่ยวที่มีอยู่ในเมือง มีการบังคับใช้กฎระเบียบ หรือมีบทลงโทษที่เหมาะสมสำหรับผู้ไม่ปฏิบัติตาม สาม มลภาวะทางน้ำ อากาศ และเสียง การประเมินระดับมลภาวะทางน้ำว่ายังอยู่ในบรรทัดฐานที่ยอมรับได้ตามกฎระเบียบที่กำหนดไว้หรือไม่ อาจรวมถึงการประเมินมลภาวะของน้ำในแม่น้ำ มลภาวะของน้ำทะเลตามพื้นที่ชายฝั่ง รวมทั้งมลภาวะของน้ำดื่มด้วย การประเมินคุณภาพของอากาศในเขตเมือง มาตรการแก้ไขที่มีอยู่ เช่นแนวคิดริเริ่มให้ลดปัญหาการจราจรติดขัดและการใช้เชื้อเพลิง ระดับมลภาวะทางเสียง รวมทั้งประเมินการจัดทำและบังคับใช้มาตรการควบคุมมลภาวะทางเสียงให้อยู่ในระดับที่ยอมรับได้ สี่ การขนส่งที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ประเภทของระบบการขนส่งที่ใช้อยู่ในเมือง ทั้งระบบการขนส่งสาธารณะและเอกชน ตลอดจนผลกระทบที่มีต่อสิ่งแวดล้อม การสนับสนุนให้ใช้ยานพาหนะที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ห้า การใช้พลังงานอย่างยั่งยืน การใช้เครื่องมือช่วยประหยัดพลังงานที่มีประสิทธิภาพในธุรกิจท่องเที่ยว เช่น ใช้หลอดไฟที่ประหยัดไฟ มีสวิตช์ไฟ ควบคุมการเปิดปิดกระแสไฟฟ้า กุญแจห้องแบบคีย์การ์ด การใช้พลังงานหมุนเวียน เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม การรับรู้และความตั้งใจของบริษัทท่องเที่ยว ที่จะประหยัดและใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่สอง ความสะอาด หนึ่ง ความสะอาดของพื้นที่สาธารณะ เป็นตัวชี้วัดสำคัญที่ช่วยสื่อภาพลักษณ์ด้านบวกของเมืองให้กับนักท่องเที่ยว ตลอดจนคนในท้องถิ่นและในภาคเอกชน เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบควรประเมินความสะอาดของพื้นที่ส่วนสาธารณะทั้งหมด ซึ่งรวมถึงตัวอาคาร พื้นที่สีเขียว ตลาด สถานีขนส่ง ศูนย์ข้อมูล ลักษณะการบังคับใช้กฎระเบียบในเรื่องนี้ มาตรการลงโทษหากไม่ปฏิบัติตาม รวมทั้งประเมินได้จากความเหมาะสมของเครื่องมือ การทำความสะอาดพื้นที่สาธารณะ ความพอเพียงของจำนวนถังขยะ และความถี่ในการดูแลทำความสะอาดอุปกรณ์เหล่านี้ สอง ความสะอาดของห้องสุขาสาธารณะ จำนวนสุขาสาธารณะในแหล่งท่องเที่ยวของเมือง ความถี่และคุณภาพของการดูแลทำความสะอาด สาม ความสะอาดของแหล่งท่องเที่ยว พิพิธภัณฑ์ วัด สวนสาธารณะ ชายหาด ความพอเพียงของจำนวนถังขยะในสถานที่ท่องเที่ยว ความถี่ในการจัดเก็บและการกำจัดขยะ ตลอดจนความสะอาดทั่วไป และการดูแลพื้นที่โดยรอบสถานที่ท่องเที่ยว บทลงโทษที่มีเพื่อให้คนปฏิบัติตามกฎระเบียบด้านการรักษาความสะอาด สี่ ความสะอาดสองข้างถนนสายหลัก ประเมินสภาพสองข้างทางถนนสายหลักในตัวเมืองและถนนเชื่อมระหว่างเมือง ว่ามีการทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ และอุปกรณ์ที่เหมาะสมหรือไม่ เช่น มีการทำความสะอาดถังขยะเป็นระยะระยะ ตัวชี้วัดที่สาม การจัดการของเสีย หนึ่ง การจัดเก็บของเสียที่เป็นของเหลว ใช้ประเมินหน่วยงานสาธารณะที่จัดตั้งขึ้น เพื่อจัดเก็บของเสียที่เป็นของเหลว จำนวนร้อยละของประชากรที่เชื่อมโยงกับเครือข่ายในการกำจัดของเสียที่เป็นของเหลว สำหรับในพื้นที่ที่ยังไม่มีเครือข่ายเช่นนี้อยู่ สามารถดูได้จากวิธีการและความถี่ในการจัดเก็บของเสียที่เป็นของเหลวที่ใช้อยู่ สอง การจัดเก็บของเสียที่เป็นของแข็ง ใช้ประเมินหน่วยงานสาธารณะที่จัดตั้งขึ้น เพื่อจัดเก็บของเสียที่เป็นของแข็ง จำนวนร้อยละของประชากรที่เชื่อมโยงกับเครือข่ายในการกำจัดของเสียที่เป็นของแข็ง สำหรับในพื้นที่ที่ยังไม่มีเครือข่ายเช่นนี้อยู่ สามารถดูได้จากวิธีการและความถี่ในการจัดเก็บของเสียที่เป็นของแข็งที่ใช้อยู่ สาม การเก็บกักและบำบัดของเสียที่เป็นของเหลว พื้นที่สำหรับเก็บกักของเสียที่เป็นของเหลวที่มีอยู่ในเมือง ซึ่งประชากรทั่วไปสามารถใช้ได้ผ่านการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ ตลอดจนอุปกรณ์การเก็บขยะของเอกชนที่ให้บริการกับแหล่งท่องเที่ยว เช่น มีถังบำบัดของเสีย และอุปกรณ์สำหรับจัดการกับผลิตภัณฑ์จากของเสียที่มีอยู่ เช่น มีโรงบำบัดน้ำเสีย สี่ การเก็บกักและบำบัดของเสียที่เป็นของแข็ง พื้นที่สำหรับเก็บกักของเสียที่เป็นของแข็งที่มีอยู่ในเมือง ซึ่งประชากรทั่วไปและบริษัทท่องเที่ยว สามารถใช้ได้ผ่านการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ เช่น มีหลุมฝังกลบ วิธีบำบัดของเสียที่เป็นของแข็ง เช่น มีโรงบำบัดของเสียและมีการนำของเสียกลับมาใช้ใหม่ การเผาขยะ การฝังกลบ ห้า การนำกลับมาใช้ใหม่ เจ้าหน้าที่สนับสนุนให้มีการนำวัสดุสิ่งของกลับมาใช้ใหม่ มีระบบเก็บรวบรวมและนำวัสดุเหล่านั้นกลับมาใช้ใหม่ คนในท้องถิ่นและโดยเฉพาะอย่างยิ่งของผู้ให้บริการด้านการท่องเที่ยว โรงแรม ภัตตาคาร ผู้ประกอบการการท่องเที่ยว รับรู้ถึงความสำคัญของการนำกลับมาใช้ใหม่ ตัวชี้วัดที่สี่ การสร้างการรับรู้เกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อมและความสะอาด หนึ่ง การยกระดับการรับรู้ของคนในท้องถิ่นเกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อมและความสะอาด สำหรับประเมินกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อยกระดับการรับรู้ของคนในท้องถิ่นเกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อมและความสะอาด รวมทั้งความถี่ในการจัดกิจกรรมนั้นๆ และยังหมายรวมถึงเครื่องมือที่ใช้สร้างการรับรู้ให้เกิดขึ้น เช่นหนังสือ แผ่นพับ ป้ายประกาศ โปสเตอร์ สอง การยกระดับการรับรู้ของผู้ให้บริการนักท่องเที่ยวเกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อมและความสะอาด สำหรับประเมินกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อสร้างการรับรู้ในกลุ่มผู้ให้บริการด้านการท่องเที่ยวเกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อมและความสะอาด รวมทั้งความถี่ในการจัดกิจกรรมนั้นๆ และยังหมายรวมถึงเครื่องมือที่ใช้สร้างการรับรู้ให้เกิดขึ้น เช่นหนังสือ แผ่นพับ ป้ายประกาศ โปสเตอร์ สาม การยกระดับการรับรู้ของนักท่องเที่ยวเกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อมและความสะอาด ประเมินระดับของข้อมูลและความรู้ที่หน่วยงานภาครัฐและธุรกิจภาคเอกชนที่มีการติดต่อกับนักท่องเที่ยว จัดหาให้แก่นักท่องเที่ยวในเรื่องการเคารพกฎระเบียบด้านการรักษาสิ่งแวดล้อมและความสะอาดที่มีอยู่ในประเทศ ตัวชี้วัดที่ห้า พื้นที่สีเขียว หนึ่ง จำนวนพื้นที่สีเขียวในเขตเมือง ประเมินจำนวนของพื้นที่สีเขียวที่จัดแบ่งไว้ให้ในเขตเมือง สอง การบำรุงรักษาและจัดการพื้นที่สีเขียว ประเมินว่ามีการบำรุงรักษาพื้นที่สีเขียวบ่อยแค่ไหน มีความสม่ำเสมอ และมีการจัดทำโครงการปรับปรุงพื้นที่หรือไม่ ตลอดจนประเมินคุณภาพและการบำรุงรักษาเครื่องอำนวยความสะดวกที่จัดวางในพื้นที่สาธารณะมากน้อยแค่ไหน รวมทั้งระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมที่มี เช่นระบบไฟฟ้าประหยัดพลังงาน ระบบชลประทาน การให้ปุ๋ยอินทรีย์ ตัวชี้วัดที่หก ความปลอดภัยด้านสุขภาพ ความปลอดภัยและความมั่นคงของเมือง หนึ่ง ความปลอดภัยด้านสุขภาพ เน้นประเด็นหลักอย่างน้อย สอง ประเด็น คือ หนึ่ง การประเมินจำนวนและคุณภาพของศูนย์สุขภาพ เช่นโรงพยาบาล คลินิก ร้านขายยา และผู้ให้บริการด้านสุขภาพที่มีอยู่ สอง ขอบเขตการตรวจสอบด้านสุขอนามัยในแหล่งที่มีนักท่องเที่ยวมารวมตัวกันอยู่มาก เช่นภัตตาคาร ตลาด ที่จำหน่ายอาหารฟาสต์ฟู้ด ผู้ค้าริมทาง ตามข้อกำหนดของกฎหมายและกฎระเบียบในประเทศนั้นๆ สอง ความปลอดภัยและความมั่นคงในเมือง ประเมินระดับความสงบเรียบร้อยในที่สาธารณะ โดยวัดได้จากจำนวนตำรวจ โดยเฉพาะตำรวจท่องเที่ยว และการฝึกอบรมที่ตำรวจได้รับเพื่อการจัดการกับเรื่องของนักท่องเที่ยว รวมทั้งประเมินจากความสุภาพและความซื่อสัตย์ของคนขับรถแท็กซี่ที่ปฏิบัติต่อนักท่องเที่ยว ตัวชี้วัดย่อยอีกตัวหนึ่งได้แก่ ความปลอดภัยของการเดินทางในตัวเมือง ความคับคั่งของการจราจร ความปลอดภัยในการข้ามถนน ความปลอดภัยทางเท้า สาม การป้องกันอาชญากรรมและการบังคับใช้กฎหมาย โสเภณีเด็ก ยาเสพติด สำหรับตรวจสอบให้แน่ใจว่ามีการปกป้องประชากรท้องถิ่นจากกิจกรรมผิดกฎหมาย และชักจูงนักท่องเที่ยวไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกิจกรรมเหล่านั้น ซึ่งได้แก่ การซื้อบริการทางเพศจากเด็ก การใช้และการค้ายาสารเสพติด การค้ามนุษย์ การลักลอบนำเข้าสินค้า การสร้างความเสียหายให้แก่ทรัพย์สินทางธรรมชาติและทางวัฒนธรรม ตัวชี้วัดนี้ยังประเมินการบังคับใช้กฎระเบียบต่างๆ การเฝ้าดูแลและการลงโทษ ตลอดจนประสิทธิภาพของการรณรงค์เพื่อยกระดับการรับรู้ในเรื่องนี้ สี่ ยุทธศาสตร์การจัดการความเสี่ยง ความสามารถในการจัดการกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เช่นภัยพิบัติทางธรรมชาติ ขอบเขต และประสิทธิภาพของยุทธศาสตร์การจัดการความเสี่ยง ตัวชี้วัดที่ เจ็ด โครงสร้างพื้นฐานและสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการท่องเที่ยว หนึ่ง การวางแผนสำหรับการท่องเที่ยว สำหรับตรวจสอบว่ามีแผนและยุทธศาสตร์ในการควบคุมการพัฒนาการท่องเที่ยวในเขตเมืองหรือไม่ เช่น การจัดแบ่งเขตเมือง ที่ตั้งศูนย์ข้อมูล และคุณภาพของวัสดุประชาสัมพันธ์ที่นำมาใช้ในศูนย์ข้อมูล สอง ศูนย์ข้อมูลป้ายประชาสัมพันธ์และแผนที่สำหรับนักท่องเที่ยว สำหรับตรวจสอบวิธีการและประสิทธิภาพของข้อกำหนดการให้ข้อมูลการท่องเที่ยวที่มีในเขตเมือง เช่น ข้อมูลเกี่ยวกับขนาดและที่ตั้งของศูนย์ข้อมูล รวมทั้งคุณภาพของวัสดุประชาสัมพันธ์ที่ใช้ในศูนย์เหล่านั้น ป้ายระบุแหล่งท่องเที่ยวรอบตัวเมือง มีแผนที่สำหรับนักท่องเที่ยวหรือไม่ เนื้อหาของแผนที่เป็นอย่างไร และติดตั้งกระจายอยู่ตามสถานที่ที่น่าสนใจในตัวเมืองหรือไม่ สาม ที่ตั้งศูนย์การค้าและแหล่งขายปลีก สำหรับประเมินว่ามีศูนย์การค้าและแหล่งขายปลีกใกล้กันกับแหล่งท่องเที่ยวและใจกลางเมือง ความสะดวกในการเข้าถึง ความเหมาะสมของคุณภาพ และราคาของหัตถกรรมท้องถิ่นและของที่ระลึกในสถานที่ดังกล่าว สี่ พื้นที่สันทนาการ พื้นที่สำหรับนักท่องเที่ยว สวนสาธารณะ สถานที่เล่นกีฬา และพักผ่อนหย่อนใจ ประเมินความหลากหลายของกิจกรรมสำหรับนักท่องเที่ยว รวมทั้งประเมินว่าคนท้องถิ่น สามารถเข้าถึงกิจกรรมเหล่านี้ในราคาพอสมควรได้หรือไม่ รวมทั้งประเมินความสามารถในการเข้าถึงและราคาที่เหมาะสมสำหรับคนในท้องถิ่น ห้า ระดับความพึงพอใจของนักท่องเที่ยว การติดตามผลว่านักท่องเที่ยวชื่นชอบตัวเมืองมากน้อยแค่ไหนในเรื่องเกี่ยวกับความสะอาด การต้อนรับ และความเป็นมิตรที่ได้รับจากคนในท้องถิ่น ความปลอดภัย การจัดการกับสภาพแวดล้อม รวมทั้งการค้นหามีอะไรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขบ้าง ตัวชี้วัดนี้จะช่วยประเมินดูว่ามีการสำรวจเช่นนี้หรือไม่ สำรวจบ่อยแค่ไหน และมีการดำเนินการเพื่อปรับปรุงตัวเมืองตามข้อมูลที่ได้จากการสำรวจเหล่านี้หรือไม่